ขยะ ขยะ และนี่ก็ยังเป็นขยะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาราสุนทรพิทักษ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนสตรีวิทยาค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่า ถ้าเรารู้จักการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง หรือว่าลดปริมาณการใช้ขยะลงอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตลอดระยะเวลา สี่ ปี เราจะสามารถเพิ่มภาษีของประเทศเราเนี่ยได้ถึง หนึ่งพัน ล้านบาทเชียวนะคะ โดยภาษีเหล่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถนำไปพัฒนาโครงการต่างๆของรัฐ หรือว่าช่วยแก้ปัญหาฉุกเฉินต่างๆ แก้ปัญหาภายในประเทศ แต่ก่อนที่เราจะคัดแยกขยะเนี่ย เราก็ควรจะรู้ประเภทของขยะถูกไหมคะ เราไปดูกันเลยค่ะ โดยเราสามารถแยกขยะออกเป็นสี่ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่ง ขยะอินทรีย์ หรือว่าขยะถังสีเขียว สิ่งที่เราจะทิ้งลงไปในถังสีเขียวคือ เศษอาหาร เศษผัก หรือเปลือกผลไม้นะคะ ขยะประเภทที่สอง หรือว่าขยะทั่วไปเป็นขยะที่ต้องใส่ในถังสีน้ำเงินนะคะ โดยขยะเหล่านี้เนี่ยจะไม่สามารถรีไซเคิลได้หรือว่ารีไซเคิลได้ยากนะคะ สิ่งที่เราจะใส่ลงไปในถังนี้ได้เนี่ยจะต้องเป็นหลอดโฟม แล้วก็ซองขนมนะคะ ขยะประเภทที่สาม โดยขยะประเภทที่สามนะคะ จะเป็นขยะรีไซเคิล โดยขยะเหล่านี้เนี่ยจะต้องใส่ในถังขยะสีเหลือง ขยะรีไซเคิลคือขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เอาการผ่านกรรมวิธีการต่างๆจากโรงงาน สิ่งที่สามารถใส่ลงไปในถังขยะสีเหลืองได้นะคะ จะมีแก้วพลาสติก แล้วก็โลหะค่ะ ถังขยะประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือขยะอันตรายนั่นเองค่ะ โดยถังขยะที่จะสามารถใส่ขยะอันตรายได้เนี่ยจะต้องเป็นถังสีแดงเท่านั้นนะคะ ขยะอันตรายคือขยะที่ปนเปื้อนสารเคมี โดยสิ่งที่เราจะสามารถใส่ในถังสีแดงได้เนี่ยจะมีขวดยา ถ่านไฟฉาย แล้วก็ยาฆ่าแมลงนะคะ แต่ว่าในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยเราคงหนีไม่พ้นต้องใส่หน้ากากใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงมีถังขยะติดเชื้อเพิ่มขึ้นมานะคะ โดยถังขยะติดเชื้อเนี่ยจะใส่หน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว ชุดตรวจ เอ ที เค แล้วก็เข็มฉีดยานะคะ โดยวิธีการลดขยะในชุมชนเนี่ย นอกจากจะเป็นการคัดแยกขยะนะคะ ยังมีวิธีอื่นๆอีกมากมายค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ